โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยังปิติปัสสัทธิ โพชฌังคาจตถาปะเร สมาธุเปกขาโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทา สีนา มุนีนาสัมมาทัคขาตา ภาวิตาภาหุลิกตา สังวัตตันติอาภินญายา นิพพานายาจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา เอกสมิงสมาเย นาโท โมคคัลลานันจากาสปัง ขีลาเนทุขีเตทิสาวา โพชฌังเค สัตตเทส ยิ เตจะตังอภินันทิตาวา โรคามุจิงสุตัง คเน เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา เอก ทา ธรรม ราชาปี เค ลันเย นะภิปี ลิโต จุนทัตเทเร นาตันเยวา ภานาเปตวานาสาธารัง สัมโมทิตวา จะอาพาธา ตามหาวุธาสิทานาโส เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติเต โหตุสัพพทา ปะหินาเตจะอาพาธา ตินันนัมปีมาเห สินัง มัคคาหาตากิเลสาวา ปาตานุปฏิธรรม มาตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โส ติเต โหตุสัพพทา เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติมหาราชสาโหตุสาพาทา โพชฌังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา โพชฌงค์เจ็ดประการ คือสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยัมปิติปัสสัทธิ โพชฌังคาจตถาปเร วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์เจ็ดประการเหล่านี้ มุนินาสัมมทักขาตา ภาวิตาพหุรีกตา เป็นธรรมอันพระมุนีเจ้า ผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้ว สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ และเพื่อพระนิพพาน เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อ เอกัสมิงสมเยนาโถ โมคคัลลานันจกัสสปัง ในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้า ทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะ คิลาเนทุกขิเตทิสวา โพชฌังเคสัตตเทสยิ เป็นไข้ได้รับความลำบาก จึงทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟัง เตจะตังอภินันทิตวา โรคามุจจินสุตังคเน ท่านทั้งสองนั้นชื่นชมยินดีดึงซึ่งโพชฌังคธรรม โรคก็หายได้ในบัดดล เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อ เอกทาธรรมราชาปิ เครัญเยนาภิปีริโต ในครั้งหนึ่ง องค์พระธรรมราชาเอง ทรงประชวรเป็นไข้หนัก จุนทัตเถเรนตันเยวะ พนาเปตวานสาธรัง รับสั่งให้พระจุนทะเถระ กล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพ สัมโมทิตวาจะอาพาธา ตัมหาวุฒาสิฐานโส ก็ทรงบังเทิงพระหฤทัย หายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลัน เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อ ปหีนาเตจะอาพาธา ตินนันนัมปิมเหสินัง ก็อาพาธทั้งหลายนั้น ของพระผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้น หายแล้วไม่กลับเป็นอีก มัคคาหาตกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธรรมตัง ดุจดังกิเลสถูกอริยมรรคกำจัดเสียแล้ว ถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดา เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดกาลทุกเมื่อ เอเตนะสัจวัชเชนะ โสติมหาราชสะโหตุสัพพทา ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่มหาราชาของพวกเราทั้งหลาย ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ